เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของคุณดุกดิก เกิดขึ้นที่เกาะสมุย โดยคุณดุกดิกเล่าให้ฟังว่า ทุกๆปี ผมจะไปเยี่ยมแม่ที่เกาะสมุยแม่ผมมีอาชีพค้าขาย อยู่บนเกาะสมุยครับผมไปครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3-4 วัน นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพตอนมืด เพื่อที่จะไปถึงท่าเรือเช้าครับ พอผมไปถึงเกาะแล้วก็กะว่าจะนอนพักที่บ้านแม่สักพักหนึ่ง แต่กลับนอนยาวมาถึงเย็นเลย ผมก็ออกมาช่วยแม่ขายของช่วงเย็นพอดี พอช่วยแม่ขายของเสร็จเก็บร้านกันเกือบ5 ทุ่มแล้วครับ ผมบอกแม่ว่าจะเข้าไปในเมืองไปเล่นเกมหน่อย แต่ที่ที่ผมอยู่ มันไกลจากตัวเมืองพอสมควร แม่ผมได้ยินทีแรกก็ห้ามครับ บอกว่าช่วงกลางคืนบนเกาะอันตรายมากอย่าไปเลย แต่ด้วยความที่ผมติดเกมยังไงก็จะไปให้ได้ สุดท้ายก็ดื้อออกไปจนได้ ระยะทางจากบ้านผม เข้าเมืองประมาณ 25 กิโลครับ เพราะผ่านหลายตำบลบนเกาะผมยืมรถมอเตอร์ไซค์น้าไปออกจากบ้านประมาณ5 ทุ่มครึ่ง ก็ขี่ไปปกติมองรอบๆนี่เป็นป่าหมดเลยครับ ขึ้นเขาลงเขาเป็นช่วงๆไฟถนนมีบ้างไม่มีบ้างบ้านคนตามถนนข้างทาง ห่างกันเยอะมากกว่าจะเจอแต่ละหลังก็หลายกิโลอยู่ จนมาถึงร้านเกม ได้เล่นสมใจอยากยาวไปจนถึงตี 3เจ้าของร้านก็มาบอกว่าจะปิดแล้วนะ ทีแรกผมนึกว่าเปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกรุงเทพตอนก่อนกลับมีมาทักผมด้วยนะครับว่า กลับเวลานี้ก็ระวังด้วยล่ะ เขาคงรู้ว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ขากลับผมก็ขี่กลับทางเดิมตามปกติดึกๆนี่อากาศเย็นมากครับ จนมาเข้าเขตที่เป็นป่าเยอะๆตอนนี้ทั้งบ้านคน ไฟถนนดับหมดเลยครับ มืดสนิทมีแต่แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ผม พอมืดแบบนี้ใจมันก็วิววิวละครับ ผมเห็นถนนมันโล่งก็อัดเลย100 กว่าได้ พอมาถึงช่วงเนินเขา ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เก่าๆที่ท่อดังแตกๆ มาจากด้านหลังผมก็รู้สึกโล่งมีเพื่อนร่วมทาง ทีนี้ไอ้เสียงมอเตอร์ไซค์คันที่ว่ามันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะตามมาใกล้ๆผมก็ลองหันหลังกลับไปดู แต่สิ่งที่ผมเห็นคือมันไม่มีอะไรตามผมมาเลย แต่ยังคงได้ยินเสียงดังไล่ตามมาติดๆใกล้ๆเลยครับ ตอนนั้นผมบิดหนีสุดชีวิตเลยครับ แล้วจู่ๆเสียงก็หายไปผมก็ลดความเร็วลงหัวใจนี้เต้นรัวเลย ผมขี่ต่อไปแต่ยังไม่พ้นเขตป่าสักพักมีแสงไฟมาจากด้านหลัง เป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งมาอย่างเร็วครับ และก็เร่งมาอยู่ข้างๆ ผมเหลือบหันไปมองเจอมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ ที่คนขี่ไม่มีหัว ผมตกใจมากและพอหันหน้ากลับมาอีกที ก็เป็นทางโค้งที่มีป้ายบอกทางผมเบรกไม่ทัน เท่านั้นล่ะ ชนป้ายบอกทางคว่ำไปอยู่ข้างทางเลย ตอนนั้นแขนซ้ายผมถลอกหมด แต่ด้วยความที่ผมกลัวมาก รีบพยุงมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วรีบสตาร์ทเครื่องบิดหนีเลยครับผมนี่สั่นไปหมด พอมาถึงบ้านรีบเรียกแม่ให้เปิดประตูด่วนเลย แม่ผมเปิดประตูมาก็ตกใจทำไมแผลเต็มแขน ผมไม่พูดอะไรรีบขึ้นนอนทันที หลังจากเรื่องคืนนั้น เพื่อนแม่ที่ขายของในตลาดบอกว่า ถือว่าดวงยังไม่ถึงฆาตนะเนี่ยช่วงตี 3บนเกาะนี้ ไม่มีใครออกไปตามถนนหรอก เพราะถนนเส้นรอบเกาะนี้ มีนักท่องเที่ยวซิ่งแหกโค้งตายกันไม่รู้เท่าไหร่ และส่วนมากศพก็จะหัวขาดด้วยสิ ไม่รู้ทำไม และอีกความเชื่อหนึ่งที่ได้ยินมาของเกาะนี้ คือจะมีพวกเล่นไสยเวทปล่อยของออกมาวิ่งเล่นกันตอนกลางคืนดึกๆ ผมนี่เข็ดเลยครับ หลังจากนั้นทุกครั้งที่ไปหาแม่ที่เกาะ ผมก็ไม่ออกไปเล่นเกมดึกๆอีกเลย